สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์แปด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถเราอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่องก๊อบรถบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับ เพจก๊อบรถบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ยางใหม่นะครับ สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นนะครับ วิทยุใช้ได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหลังนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แผงประตูนะครับ คอนโซลนะครับ สวยๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ นะครับ ข้างหลังนะครับ ยางอะไหล่ครบพร้อมนะครับ อุปกรณ์มีครบชุดนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ราคาถูกๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เรามาดูไมล์นะครับ สามแสนนะครับ เราพาไปดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เครื่อง วี เทค นะครับ ฝาโปร่งน้องไม่ขยับนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เพราะๆนะครับ นิ่มๆนะครับ เดิมๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ มาดูภาษีนะครับ หกเจ็ดนะครับ เต็ม ยางนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางใหม่นะครับ แม็กเดิมนะครับ นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขอบคุณครับ